ขอสอบถามนิดนึงเรื่องเกี่ยวกับเหมือนว่าจะ
ลอตเตอรี่ออนไลน์
ถูกลอตเตอรี่ออนไลน์แห่งหนึ่ง
<laughs> ฟ้องร้องครับ
เออเหมือนจะฟ้องร้องเราอย่างนี้ทราบเรื่องหรือยังคะ
ทราบมาตั้งแต่วันที่มาถึงแล้ว เอาจริงๆเรื่องนี้ ได้คุยกับหลายๆคนวันนี้บอกว่าไม่อยากพูดเพราะว่ามันผ่านมาพักหนึ่งแล้ว แล้วก็ ถ้าเงียบได้มันก็ดี นะครับแต่ว่าต้องถ้าเกิดอยากจะถามว่าถูกฟ้องไหมก็ได้อ่าน แล้วได้อ่านคำแจ้งความแล้วขอดูหน่อยนะแต่บังไว้หมดแล้วนะฮะขออนุญาตนะฮะ ได้อ่านคำแจ้งความอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะเดินเข้ามาเพราะว่ากลัวเหมือนกันอย่างเงี้ย ก็ยอมรับว่าในคำแจ้งความเนี่ยก็มีการแจ้งความอาญา นะฮะที่สน.แจ้งจริงๆนะฮะแจ้งอาญาสิ่งนี้เนี่ยผมก็ยังรออยู่ว่านะครับยังรออยู่ว่า ไม่รู้ว่าทางตำรวจจะเรียกผมไปสอบเมื่อไหร่ นะฮะ ไม่รู้ว่าตำรวจจะเรียกผมไปสอบเมื่อไหร่เพราะถ้าเรียกผมไปสอบผมก็จะได้ไปให้การนะผมก็ไม่อยากให้สิ่งที่มันอยู่บน สน.น่าจะเป็นสน.พระโขนงนะฮะมันเนิ่นนาน นะครับแล้วพูดถึงกรณีที่ผมสัมภาษณ์กับอีจัน นะฮะผมคิดว่าอีจันน่าจะโดนด้วย <laughs> นะฮะแต่ทีนี้เนี่ยตอนนี้ยังไม่ได้รับการ ติดต่อกลับมาจากสน.ว่าจะให้ผมไปพบเมื่อไหร่ผมก็ต้องเรียนบอกตรงๆนะครับว่าผมพร้อมที่จะไปพบทุกเวลา นะครับจะได้ คุยกันให้มันเข้าใจว่าสิ่งที่เราคุย เพราะว่าสิ่งที่ผมคุยไปเนี่ยผมคุยด้วยความเคารพแล้วผมก็ไม่เคยโจมตีใคร ยืนยันนะครับว่าลองไปฟังอีกครั้งหนึ่ง ตั้งแต่ต้นจนจบ ผมพูดด้วยความเคารพและมันเป็นสิ่งที่จำเป็นที่เราจะต้องพูดเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ยังยืนยันในจุดเดิมแต่จริงๆแล้วผมก็อยากอย่างนี้นะฮะผมก็อยากให้ตำรวจเรียกผมไปสอบเร็วๆแล้วส่งอัยการให้อัยการส่งศาลเลย นะฮะเพราะผมพร้อมที่อยากขึ้นศาลมากกว่าพูดตรงๆหรือไม่ผมแนะนำคนที่ไปฟ้องผมที่สน.เนี่ย เดี๋ยวนี้มันมีการฟ้องข้างศาลได้ฟ้องที่ศาล จะได้ขึ้นศาลเลย นะซึ่งคดีนี้ผมอยากขึ้นศาลมาก พูดตรงๆนะฮะ ยังไงก็ฝากเรียนท่านตำรวจยังไงก็ออกจดหมายเชิญผมไปพบ แล้วรีบส่งอัยการแล้วขึ้นศาล นะครับหรือไม่ก็ทางผู้คิดว่าเสียหายเนี่ยผู้ที่คิดว่าเสียหายเนี่ย ไปฟ้องที่ศาลเลยดีกว่า นะฮะเราจะได้ขึ้นศาลเร็วๆพร้อมกัน นะครับเพราะผมอยากให้กระบวนการยุติธรรมเป็นผู้ชี้ ผมไม่รู้จะพูดยังไงเพราะว่าผมก็พยายามถนอมตัวเอง ที่สุดของที่สุดแล้ว คนอย่างผมณวัฒน์ ไม่เคยที่จะทำอะไรโดยที่ไม่มีหลักการ นะครับเราถึงอยู่ในสังคมนี้ได้เพราะฉะนั้นผมยังเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมเคสนี้นอกจากที่ โรงพักแล้วต้องไปต่อที่อัยการ จะเพิ่มเป็นร้องต่อศาล อาญาได้เลย เราจะได้ขึ้นศาลผมจะได้ขึ้นศาลผมอยากขึ้นศาลคดีนี้มาก นะครับไม่ไกล่เกลี่ยแต่อยากขึ้นศาลอยากเป็นผู้ต้องหาคดีนี้ นะฮะผมอยากเป็นผู้ต้องหาคดีนี้
บอกได้ไหมครับว่าทำไมถึงมีความอยากขนาดนั้นพี่ณวัฒน์
ใช่มีความอยากมากค่ะ
อันนี้เลยอยากถามแล้ว
ไม่หรอกครับผมเองผมก็มั่นใจนะครับคนที่ไปยืนโพสต์รูป เป็นคนที่ผม รู้จักตามงานอีเวนต์ ผมไม่เคยคุย กับผู้หญิงคนนี้เลย เป็นกรณีส่วนตัวผมไม่มีเบอร์โทรศัพท์ ผมไม่มีไลน์ ผมไม่มีอะไรใดๆในการ agreement เลยกับเขา แต่เขาออกมากับคนคนหนึ่งผู้ชายน่าจะเป็นทนายเนาะเพราะผมก็ไม่รู้จักหน้าแต่ผู้หญิงเนี่ยเราเจอในงานอีเวนต์ของงานเราเห็น
อืม
แต่เราไม่เคยคุยโทรศัพท์ด้วยกันเลยไม่เคยมีเบอร์ส่วนตัวเขาไม่มีเบอร์ส่วนตัวผมผมไม่เคยมีเบอร์ส่วนตัวเขา เขาไม่เคยมีไลน์ผมเขาไม่เคยคุยไลน์กับผมผมไม่เคยมีคุยไลน์กับเขา ถ้ามีปัญหาทางด้านบางอย่าง ทำไมเราถึงไม่เกิดการพูดคุยสมมุติ
อืม
นะฮะแต่คนคนเดียวที่ผมติดต่องานด้วยตั้งแต่แรกที่เชิญผมไปให้รับเป็นสปอนเซอร์ นะครับแล้วผมคุยอยู่ตลอดเวลา ก็คือคนคนเดียว <coughs> นะครับ ซึ่งผมก็ยังมั่นใจและยังเคารพท่านมาก ท่านเป็นคนน่ารัก นะฮะแล้วก็ผมมีแชทข้อความแต่ผมขออนุญาตไม่วางให้ผมจะให้ทาง PR ผม ท่านก็ยังคุยกับผมแบบน่ารักตลอดเวลาอยู่ในนี้ทั้งหมดในไลน์คำพูด นะครับท่านนั้นก็คือ คุณพรชัยเลิศอนันต์โชค ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท V Property D Development อะไรเนี่ยนะฮะมองไม่ค่อยเห็นชัดขออภัย นะฮะซึ่งนำหน้าด้วย V เหมือนกันแล้วก็เป็นคนเรียกผมไป แล้วผมก็ศรัทธาท่านมากแล้วท่านเป็นคนน่ารักดูจากคำพูดท่านชมผมตลอดเวลา นะฮะท่านเรียกผมไปจนประชุมครั้งสุดท้ายท่านก็เรียกผมไปขอดูกล้องวงจรปิดได้ นะครับผมไม่เคยเข้าประชุมผมไม่เคยเข้า ไม่เคยได้มีโทรศัพท์ถ้ามีโทรศัพท์นี่เอามาจัดการผมได้เลยเบอร์โทรผม ผู้หญิงคนนี้ก็ไม่มี ไลน์ผมก็ไม่มีผมไม่เคยมีอะไรเลย เพราะฉะนั้นผมก็ยังยืนยันว่าด้วยคนบุคคลที่ผมคุยด้วย นะฮะก็คือคุณพรชัยเลิศอนันต์โชคประธานเจ้าหน้าที่บริษัทบริหารบริษัท V Property นะครับ Development จำกัดเนี่ยเป็นคนที่ น่ารัก เป็นคนที่ผมคุยแล้วผมก็สบายใจแล้วเป็นคนคุยกลับมาตลอดเวลาผมก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วเป็นคนเชิญผมไปเพื่อจะซื้อสปอนเซอร์ แล้วก็ล่าสุดก็ยังเชิญผมไปคุยเรื่องนู้นเรื่องนี้ แล้วท่านก็ยังเป็นคนให้ผมจัดอีเวนต์ ที่โชว์ DC เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเองก็ ยังไม่ได้มีโอกาสคุยกับท่านอีกนะครับก็เป็นคนบุคคลหนึ่งที่ผมอาจจะต้อง ขออนุญาตอ้างถึงเพราะว่าท่านมีพระคุณ ท่านเป็นคนดีแล้วท่านเป็นคนติดต่อกับผม นะฮะเพราะฉะนั้นผมก็ยัง อย่าสับสนกับสิ่งที่เกิดขึ้นว่าแล้วทำไมคนที่ไปฟ้องผมอ่ะกลับกลายเป็นคนที่ไม่เคยมีเบอร์ผม ไม่เคยคุยไลน์แม้กระทั่งคำเดียว
อืม
แล้วทำไมมาลงโทษผ่าน สื่อระบบสื่อสารมวลชนโดยการฟ้อง
อืม
จั่วหัวว่าฟ้อง100 ล้าน
อืม
แล้วทำไมเอาเรื่องการฟ้อง ไปแชร์ไปโพสต์ลง Facebook ซ้ำแล้วซ้ำอีก
อืม
ตลอดเวลา
พี่ณวัฒน์ได้พอมันเกิดเรื่องพี่ณวัฒน์ได้คุยกับคุณพรชัยไหมครับหรือว่า
ยังไม่ได้คุยครับเพราะว่า พอเรื่องมันเป็นอย่างนี้ปั๊บ ผมคิดว่าสิ่งที่น่าทำที่สุดก็คือรอตำรวจ
คือเป็นกระบวนการ
เพราะว่าเป็นกระบวนการผมก็ไม่กล้าแตะอะไรผมไม่รู้ว่าคืออะไร นะครับแต่ผมไม่รู้ว่าท่านจะเป็นอะไรใดๆก็แล้วแต่ในนี้ผมไม่ทราบแต่ว่า ในแชททั้งหมด ที่ฝากไว้เยอะหน้าเนี่ยก็คือแชทที่ ท่านเริ่มต้น ชีวิตการรู้จักกันกับผม
อืม
และท่านเป็นคนให้โอกาส แล้วท่านเป็นคนดีแล้วผมก็ รู้สึกดีกับท่าน คำชมของท่านในนี้กับผมมหาศาลท่านมีอะไรท่านก็ปรึกษาผมตลอด นะฮะอันนี้คือสิ่งที่ผมเคารพท่านเพราะฉะนั้นผมอาจจะต้องขออนุญาต เผื่อพี่ๆสื่อมวลชนจะไปถามท่านต่อ ก็ถ้าเกิดเป็นท่านผมโอเค กับทุกอย่างแต่ผมไม่เข้าใจกับคนที่ไปฟ้อง ว่า ไม่เคยคุยกันเลยแล้วฟ้องผม ไม่คิดจะคุยกับผมก่อนฟ้องผมก็ไม่แน่ใจว่าคืออะไร
อืม
นะครับอันนี้ก็ขอความยุติธรรมแชททั้งหมดก็ฝากไว้ที่นี่ด้วยแล้วก็ เราทำงานที่เราบอกนะครับว่าอยากจะชี้แจงนิดนึงว่าการเป็นอินฟลูเอนเซอร์การเป็นดาราการเป็นศิลปินการเป็นนางงามมันคนสาธารณะ ซึ่งพอมีอะไรเกิดขึ้นมาก็ สังคมก็จะดุด่า คนสาธารณะก่อน ยกตัวอย่างอย่างเช่นForex นะฮะยกตัวอย่างเช่นการรีวิวสินค้า นะครับพวกครีมพวกแป้งพวกของกินพวกอะไรนะครับพอผิดพลาดขึ้นมา นางงามดาราก็จะโดนก่อนว่า ไม่รู้จักตรวจสอบนะเห็นแก่เงินเห็นแก่รายรับใดๆทุกอย่างก็มาลงที่เราทุกครั้งแล้วเราก็กลายเป็นจำเลยของสังคมทุกๆครั้ง นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันเป็นเรื่องปกติที่เราจะขอดูนะขอดูเอกสารเป็นเรื่องธรรมดาแต่ก่อนเราไม่ขอดูแต่ว่าหลังๆเนี่ยมันมี คนที่แท็กข้อความมาเยอะเราก็เลยแบบขอดูเป็นเรื่องปกติเนื่องจากว่าการที่เรารับเป็นพรีเซนต์การที่เรารับเป็นคนที่สนับสนุน ภาพลักษณ์ การนำเสนอสินค้าให้กับสาธารณะให้กับมวลชน มันก็เป็นเรื่องปกติเหมือนเราจะหยิบ อาหารเสริมมากินสักอันหนึ่งเราก็ต้องขอดูอย.ขอดูทุกอย่างแล้วต้องไปเช็คว่าอย.เนี้ยมันยังมีอายุไหมถูกใครสวมไหม <coughs> มันเป็นเรื่องปกติการที่ขอดูแบบนี้เราไม่ได้หมายความว่าไปดูถูกไปละเมิด หรือไปวิตกหรือไปคิดว่าเขาไม่ดีมันไม่ใช่ มันเป็นเรื่องพึงปฏิบัติ สำหรับการทำงานในที่สาธารณะ แล้วผมร้องขอไปขอดู ลอตเตอรี่ตัวจริงเนี่ย ผมก็ร้องขอด้วยความเคารพ นะฮะซึ่ง ประธานบริษัทก็ทำหนังสือไปอย่างเป็นทางการ1ฉบับเรียบร้อยสวยงามแล้วก็ในแชทไลน์กรุ๊ปเนี่ย นะฮะ ทั้งหมดเนี่ย คือแชทไลน์กรุ๊ปก่อนที่จะถึงคดี วันที่จะไป ก่อนวันที่จะไปมอบเงินจำนวนค่อนข้างเยอะ จำนวนค่อนข้างเยอะคือ20กว่าล้าน แล้ว conversation เนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่วันหนึ่งเย็นๆวันลอตเตอรี่ออกและเย็นวันนั้นได้คุยกันขอดู ในนี้มีคำให้การในไลน์กรุ๊ปของคนทำงานซึ่งผมก็อยู่ในนี้ด้วย ก็คือให้ดู มีทุกอย่างในนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูโอเคพรุ่งนี้มาแล้วให้ดู แล้วก็ เจ้าหน้าที่เราก็ไปถึงที่ออฟฟิศ แล้วก็ ยังไม่ให้ดูแล้วก็ผมก็ยื้อกันอยู่ก็ดูเวลาได้เลยครับว่าคุยกันตั้งแต่กี่โมงจน 11 โมงจนเที่ยงยังไม่ได้ดูก็ขึ้นรถไปแล้วระหว่างทางเราก็ไม่รู้ไปไหน มอบที่ไหนเราก็ไม่ทราบ ก็เราก็ขออีกบ่ายโมงแล้วก็เปลี่ยนจากคำสัญญาว่าให้ดูแน่นอนกลายเป็นเริ่มโมโหเริ่มเฉยๆ ก็มีขั้นตอนจนหมดจนในที่ถึงไปถึงหน้างานน้องก็ทัดทานไม่ไหว น้องก็เข้าไปยืนหลัง backdrop <coughs> เพื่อให้คนถ่ายรูปกับเงิน นะฮะแล้ววันนั้นเนี่ย backdrop ก็เป็น backdrop เปิดตัวสินค้า เป็น backdrop เปิดตัวสินค้า ซึ่งผมก็ไม่สบายใจเข้าไปอีกเพราะธรรมดาเราไปมอบเงินให้กับคนถูกรางวัล ก็ไม่ควรใช่ backdrop เปิดตัวสินค้าแบบนี้ซึ่ง เราถูกทำงานด้วยความ ลำบากใจแล้วก็น้องติดสัญญา ในนี้ก็ติดสัญญา ผลิตภัณฑ์ตัวนี้
พี่ขอดูหน่อย
แล้วก็เอารูปนี้ ไปลง ในหลายที่เราก็ขอร้องไปในนี้ ฝากรบกวนทีมงาน มันเป็นอาหารเสริมช่วยลบรูปทิ้งให้หน่อยครับ มันก็หนักใจ เพราะฉะนั้นการที่เราทำอะไรเนี่ยเราไม่รู้จะทำอะไรต่อเราก็เลยจำเป็นจะต้องขอความร่วมมือดีๆว่า เราทำแบบนี้อย่างเงี้ยมันไม่ได้เขาจะบอกว่าคนนี้เขาเป็นดาราเขาเป็นเจ้าของทำไมยืนไม่ได้ คือผมก็ไม่เข้าใจต่อให้ ต่อให้บ๊ะจ่างออกผลิตภัณฑ์ผมก็ไปยืนให้ไม่ได้ ถูกไหมฮะ
สี่
สี่แล้วนะสี่แล้วนะ
มันคือเข้าใจคำว่าธุรกิจกับภาพลักษณ์ไหมฮะ คือเราไม่ได้ไปยืนฟรีได้แบบนี้ตลอด ซึ่งอันเนี้ย เราก็เจอไปทั้ง สรุปสุดท้ายไม่ได้ดู แล้วเราก็ไปยืนให้แล้วเรา
อันนี้คือวันที่จัดงานที่โชว์ดีซีถูกไหมคะ
ไม่ใช่ครับ
คนละวันกัน
อันนี้คือวันที่ 17วันหลังจากขอโทษวันในนี้มีหมดว่าหวยออกวันนี้
อืม อืม
คุยกันตอนเย็นว่ามีคนถูกจะต้อง standby นางงามเท่าไหร่ไปส่งที่ออฟฟิศทางเขานะฮะแล้วก็ขึ้นรถไปด้วยกัน แล้วก็ไปสถานที่ มอบเงิน
ค่ะ
แต่ว่าปลายทางดันเป็นที่นี่แล้วเราก็ต้องไปแล้วเราก็ต้องยืน
แสดงว่าปลายทางไม่ได้อยู่ในข้อตกลงที่เราคุยกันไว้ในแชทไลน์ถูกไหม
คือจะอยู่ที่ไหนก็ได้ไม่เป็นไร แต่ว่าการที่จะไปอยู่แล้วมี Product Tie-in เป็น backdrop มันคุยกันไม่รู้เรื่องอะครับแล้วเป็น Product ที่ขัดแย้งต่อสปอนเซอร์เราแล้วก็พรีเซนเตอร์ เป็น คือไปกดดูแล้ว ก็คือเราก็ แทบแย่ฮะ เราขอร้องเขาว่าไม่ลบ
คือไปแจกในงานนี้
เขาบอกไม่เห็นเป็นไรเราก็ไม่รู้จะตอบยังไง นะฮะอันเราก็ไม่รู้จะตอบยังไงเราไม่เป็นไร เราก็ไม่รู้จะไปทางไหนต่อเพราะฉะนั้น งวดต่อไปเราก็เลยขออีก คืออันนี้คืองวดเสร็จไปแล้วนะฮะงวดนี้24ล้านงวดต่อไปก็มีอีก เราก็ standby รอเหมือนเดิม นะครับเราก็ออกเดินทางไปอินโดแล้วลูกน้องผมก็ standby แล้วก็ไปหาเพื่อจะขอดู นะแต่สุดท้ายไม่ให้ดูน้องก็เลยแต่งตัวกันเก้อ ทางเจ้าหน้าที่ผมก็เลยไปแจ้งความไว้ที่ โรงพักในวันนั้น แต่ไม่ได้แจ้งความเอาความเสียหายนะครับ แจ้งความเพื่อให้รู้ว่าเราพร้อมไปทำงาน เราพร้อมเรามีตัวตนเราอยู่ที่นี่เรารออยู่และเราไม่ได้รับการ ยืนยันอะไร ตามข้อตกลงบางอย่าง นะฮะอันนี้ก็แจ้งไว้เฉยๆแต่ไม่เอาความผิดใดๆทั้งสิ้นนะแจ้งให้รู้ว่า
ความบริสุทธิ์ใจว่าเราเป็น
เราพร้อมที่จะไปทำงานแล้ววันนั้นน้องก็เลยไม่รู้ไปไหนก็เลยมาไลฟ์ขายของกันตอนบ่าย
พี่ณวัฒน์ถ้าถามตั้งแต่
ๆอันนะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ แล้วก็อย่างงวดที่ผ่านมาเราก็ยังถามไปในไลน์กรุ๊ปว่าจะให้ไปไหมจะไปที่ไหนก็ไม่มีการตอบ เราก็แคปไว้แล้วนะฮะคือไม่ตอบก็คือสละสิทธิ์
อืม
ในการใช้สิทธิ์นะครับอันนี้ก็ต้องเข้าใจด้วยแล้วก็หวังว่าผู้ใหญ่ท่านที่ เชิญผมเข้าไปเกี่ยวข้อง ชวนผมเข้าไปแล้วก็ให้ เป็นผู้สนับสนุนผม ในการประกวด คุณมนชัยเองก็น่าจะ ใช้หลักเมตตาผมเหมือนเดิม
อืม
นะฮะแล้วก็คุยกันดีกว่าครับแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ก็ถ้าเกิดมันจะเป็นอย่างนี้ก็ขึ้นศาลก็ได้ครับ
ณวันนี้ ณวันนี้เขายังเป็นผู้สนับสนุนของมิสแกรนด์อยู่ไหมครับณวันนี้
สำหรับปี 23 พูดปี 23 เลยดีไหมฮะ
เอาปีเนี้ยเนี่ยตั้งแต่งวดเดี๋ยวงวดหน้าอีกอะครับ
สัญญายังคงค้างอยู่ก็คือยังจะต้องถ้ามีคนถูกรางวัลที่1แล้วถ้าร้องขอจะให้ไป
อืม
เราก็ต้องไป มันเป็นเรื่องของคอนแทคที่เรายังต้องทำแล้วก็ยังต้องมีทำคลิปบ้าง ไปเรื่อยๆจนถึงเสร็จสิ้นก็คือ น่าจะประมาณถ้าจำไม่ผิดนะครับประมาณเมษาเพราะปีที่แล้วประกวดเมษา
อืมอืม
นะฮะแต่ว่าในปี 23 ก็ไม่ได้เป็นผู้สนับสนุนใดๆทั้งสิ้น
แสดงว่าทางที่พี่ณวัฒน์ต้องการดูก็คืออยากรู้ว่ามีลอตเตอรี่ตัวจริงอยู่ไหมอันนี้ใช่ไหมคือสิ่งที่เราร้องขอไป
ก็แค่นั้นเองครับ
ซึ่งตั้งแต่เขามาเป็นเราพี่ณวัฒน์ได้เคยเห็นไหมครับ
ที่ผ่านมาก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็คือขอแต่ถามว่ามีจริงหรือไม่มีจริงมันก็ส่วนหนึ่งนะฮะแต่ก็อยากให้เห็นเพราะว่าเหมือนกับเราจะเอาของไปให้คนนะฮะเราก็อยากจะเห็น
มันเป็นหน้าที่เขาอืม อ่า
serial number หรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะเป็นเรื่องปกติ นะครับเราไม่ได้คิดที่ว่า เขาจะไม่มีอะไรมีปัญหา
อืม
เหมือนคนที่จะให้น้องๆไม่ว่าใครก็แล้วแต่มิสแกรนด์ไม่ว่าจะเป็นชาลอตไม่ว่าจะเป็นอิงฟ้าไม่ว่าจะเป็นหนูดี จะให้รีวิวอาหารเสริม สิ่งที่จะต้องเตรียมมาก็คือ อาหารทั้งกล่องห้ามแกะ นะฮะห้ามแกะ นะครับซีลพลาสติกมา2ชุด นะครับอย.อยู่ข้างกล่อง นะครับอยู่แล้วทุกอย่างอยู่แล้วแต่ขอให้ปริ้นใบอย.แยกนะฮะปริ้นใบส่วนผสมแยกปริ้นโรงงานแยกว่าอยู่ที่ไหนยังไง เพราะโรงงานก็สามารถพามาสู่ความผิดได้ นี่คือสิ่งที่จำเป็น ไม่ได้หมายความว่าเราคิดว่าอาหารเสริมที่เรากำลังจะทำงานด้วยเป็นอาหารเสริมที่ผิดกฎหมายหรือไม่ดีแต่มันเป็นเรื่องที่เราต
ตรวจส้อบ
องเห็นนะครับ
อืม
มันเป็นเรื่องหนักใจมากถ้าจะบังคับให้เราไม่เห็น แล้วก็ต้องทำเราก็ไม่รู้จะทำยังไง
อืม
เราก็ทำมาเยอะแล้วนะ
อืม
แต่เราไม่ไหวจริงๆครับเราก็ต้องขออภัยด้วยแล้วก็ไม่ว่าจะฟ้องผมยังไงก็แล้วแต่ผมยังยืนยันว่ากับคนที่ไปยืนถ่ายรูปฟ้องผม ในมือถือผมไม่เคยมีเบอร์โทรศัพท์เขาเลยสักครั้งเดียว
อืม
ถ้าผมเคยโทรเขาสักครั้งเดียว อย่าเรียกผมว่าคน นะฮะและผมไม่เคยมีไลน์เขา คนทำงาน จะดีหรือจะไม่ดีจะขัดแย้งหรือจะไปด้วยกันยาวแค่ไหนอย่างน้อยมันจะต้องมี อะไรบางอย่างที่ได้ติดต่อสื่อสารซึ่งกันและกัน นะแต่ไม่มีครับแต่คนที่ผมติดต่อก็ชื่อนั้น
อืม
นะครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าณตอนนี้คนชื่อนั้นก็เงียบๆไป นะครับก็ผมไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ผมไม่รู้นะครับว่าท่าน ท่านอยู่ในตำแหน่งไหนหรืออะไรผมไม่ทราบนะฮะเพราะว่าผมทราบเฉพาะตำแหน่งที่ผมพูดไปเท่านั้นเองแล้วเวลาไปก็ไปหาท่าน ในออฟฟิศสำนักงานของสิ่งนี้
แสดงว่าทางตำรวจยังไม่ได้ติดต่อมาใช่ไหมครับผม
อันนี้ผมไม่ทราบเลยครับ ตำรวจยังไม่ได้ติดต่อผม
อืม
นะฮะตำรวจยังไม่ได้ติดต่อผมก็สน.พระโขนงก็รีบติดต่อด่วน นะครับเพราะว่าผมอยากไปแล้วผมอยากให้อัยการส่งผมขึ้นศาล
อืม อืม
ผมอยากเป็นผู้ต้องหาคดีนี้มาก
อ่ะในเมื่อเราอยู่ที่ศาลแล้ว
แต่จริงๆแล้วผมอยากให้คนที่ไปยืนถ่าย
อีจันบอกว่าไม่อยากไปค่ะ เดี๋ยวอีจันไปเป็นเพื่อน
แต่ผมอยากให้คนที่ไปยืนถ่ายฟ้องผม100 ล้านน่ะไปฟ้องศาลอาญา อีก
อืม
นะฮะจะได้ขึ้นศาลเลยไม่ต้องผ่านอัยการเราจะได้ขึ้นศาล
อืม
ดีกว่า
ในเมื่อเราอยู่ที่ศาลแล้วเราอัปเดตเรื่องคดีอิงฟ้ากับต้นสังกัดเดิมว่าเป็นยังไงเพราะว่าขึ้นไปแล้วครั้งแรกจำได้ครับพี่ณวัฒน์เป็นคนถามเอง เพราะพี่ณวัฒน์กลับมาไม่ทันให้ตัวแทนไป
ก็วันที่26ไปมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ทางผมเองก็ได้อัปเดตไปแล้วว่าไม่ไกล่เกลี่ย นะครับก็ไม่ไกล่เกลี่ย
อืม
ทีนี้ ทางศาลก็แจ้งมากับตัวแทนผมว่าถ้าไม่ไกล่ยังไงก็แล้วแต่ถึงจะไม่ไกล่เกลี่ยแต่ศาลก็ยังเปิดอยากเปิดให้ไกล่เกลี่ยเพราะว่าทางนู้น เหมือนมีวัตถุประสงค์อยากจะไกล่เกลี่ย ศาลก็เลยให้วันมาผมจำไม่ได้ปีหน้าต้นปีนะครับ
อืม
แต่ไม่ถึงกับต้นช่วงปีใหม่ แต่ว่าผมก็ตอบตรงนี้ได้เลย ว่าเมื่อไปถึงผมก็ไม่ไกล่เกลี่ย นะครับก็ไม่ไกล่เกลี่ยก็ไม่ไกล่เกลี่ยครับ
แล้วเขาว่ายังไงบ้างครับ
นะหรือถ้าเกิดจะนัดไกล่เกลี่ยอีกทีนึงก็อาจจะเป็นปลายปีหน้า อะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ยังไม่ไกล่เกลี่ยอีกแล้วก็อยากเริ่มสืบพยานก็พยานผมเยอะมากเป็น10 ปากก็อีกประมาณ 4-5 ปีฮะ
อืม
ก็ไปกันยาวๆเราอยู่กันยืดๆไม่ต้องห่วงพวกนี้ช่วงนี้ผมกินวิตามินเยอะ
พี่ณวัฒน์เหนื่อยไหม
<laughs> สุขภาพจะแข็งแรงไปอีกนาน
พี่ณวัฒน์เหนื่อยไหม10 ปีที่ผ่านมามันกว่าจะทำเวทีนี้ปั้นให้คนรู้จักแต่มันก็ต้องแลกกับดราม่าหลายๆอย่าง
สู้กันมา
ทำงานไม่มีวันเหนื่อยอยู่แล้วเพราะผมคิดว่างานคือ สปอร์ตงานคือกีฬาที่ผมชอบ นะฮะเหมือนกับผมไปเล่นกีฬาทุกๆวันแต่ว่าเสียงเชียร์ข้างสนามแน่นอนหรอกครับมันก็มีทั้งทีม ฝั่งผมและทีมฝั่งตรงข้ามมันก็เป็นเรื่องปกติ นะครับเราก็ต้องต่อสู้กับเสียงทั้งโห่และเสียงทั้งเชียร์เป็นเรื่องธรรมชาติที่ผมยอมรับได้นะครับแต่ว่าคนนอกสนามที่ไม่ได้มาเล่นอยู่ในสนามแล้วเล่นแท็กติกแบบแปลกๆหรือการให้ร้ายกันมากๆผมอันนี้ผมก็พยายามไม่เสพนะฮะพยายามละแรกๆอาจจะมีเสพเดี๋ยวนี้จะไม่เสพ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจ นะครับและอยู่เป็นเพื่อนกันแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ให้คำด่า นะฮะและให้คำดูถูกเหยียดหยามที่ทำให้ผมมีพลังมากขึ้นผมจะใช้ความอดทนมากขึ้นแต่อย่างมีความสุขนะครับอดทนแบบมีความสุขด่ามาก็ไม่ฟังนะฮะคนด่าก็เหนื่อยเปล่าผมก็ยังร่าเริงบันเทิงใจต่อไปเพราะฉะนั้นเอาเวลาที่ด่าผมแบบไม่มีเหตุไม่มีผลเนี่ย ไปทำอย่างอื่น หรือมาคุยกับผมดีๆ ผมยังมีอีกหลายอาชีพที่ช่วยคุณได้นะฮะก็ขอบคุณไม่ว่าจะดีหรือร้ายนะครับแต่ยังไงก็แล้วแต่ผมไปต่อแน่นอนครับ ขอบคุณนะครับ
ถ่ายรูปไหม